แบบฝึกหัด 2.12 การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ ข้อที่ 1 หาผลลบ ดูตัวอย่างนะคะ 426 ลบด้วย 148 นะคะ 6 ลบ 8 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 1 นะคะ ตรงนี้เป็น 16 นะคะ 16 ลบ 8 เหลือ 8 นะคะ ต่อไป 1 ลบ 4 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 3 ตรงนี้ก็เป็น 11 นะคะ 11 ลบ 4 เหลือ 7 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะคะ คำตอบ 278 นะคะ ต่อไปข้อที่ 1 นะคะ 112 ลบ 24 นะคะ 2 ลบ 4 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 12 นะคะ 12 ลบ 4 เหลือ 8 นะคะ 0 ลบ 2 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 10 นะคะ ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 2 เหลือ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเป็น 88 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 305 ลบ 186 นะคะ 5 ลบ 6 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 2 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 5 ลบ 6 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้ก็จะเหลือ 9 ตรงนี้ก็จะเป็น 15 นะคะ 15 ลบ 6 เหลือ 9 นะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 2 ลบ 1 เหลือ 1 นะคะ คำตอบ 119 นะคะ ต่อไป 200 ลบ 123 นะคะ 0 ลบ 3 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้ก็จะเป็น 1 ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะ หลักหน่วยมายืมตรงนี้ก็จะเป็น 9 ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะ 10 ลบ 3 เหลือ 7 9 ลบ 2 เหลือ 7 นะคะ 1 ลบ 1 เหลือ 0 คำตอบก็เป็น 77 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 7 ลบ 9 นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เป็น 0 ตรงนี้เป็น 17 นะคะ 17 ลบ 9 เหลือ 8 นะคะ 0 ลบ 2 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 8 ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 2 เหลือ 8 8 ลบ 7 เหลือ 1 นะคะ คำตอบ 188 นะคะ ต่อไป 813 ลบ 516 นะคะ 3 ลบ 6 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 13 13 ลบ 6 เหลือ 7 0 ลบ 1 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เป็น 7 ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10 ลบ 1 เหลือ 9 7 ลบ 5 เหลือ 2 นะคะ คำตอบ 297 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ หาผลลบ ดูตัวอย่างกันนะคะ658ลบ259นะคะ8ลบ9ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเราก็ยืมตรงนี้ก็จะเหลือ4ตรงนี้ก็จะเป็น18นะคะ18ลบ9เหลือ9นะคะต่อไป4ลบ5ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้ก็จะเหลือ5ตรงนี้ก็จะเป็น14นะคะ14ลบ5เหลือ9นะคะ5ลบ2เหลือ3นะคะคำตอบ399นะคะ ต่อไปข้อที่1นะคะ845ลบ458นะคะ5ลบ8ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น15 15ลบ8เหลือ7 3ลบ5ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เหลือ7ตรงนี้เป็น13 13ลบ5เหลือ8นะคะ7ลบ4เหลือ3คำตอบ387นะคะต่อไปข้อที่2 460ลบ394 0ลบ4ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเราก็ยืมตรงนี้เหลือ5ตรงนี้เป็น10นะคะ10ลบ4เหลือ6 5ลบ9ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น15 15ลบ9เหลือ6นะคะแล้วก็3ลบ3เหลือ0นะคะคำตอบ66นะคะต่อไปข้อที่3 643ลบ487นะคะ3ลบ7ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเราก็ยืมตรงนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น13นะคะ13ลบ7เหลือ6 3ลบ8ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เหลือ5ตรงนี้เป็น13นะคะ13ลบ8เหลือ5 5ลบ4เหลือ1นะคะคำตอบ156นะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ511ลบ335นะคะ1ลบ5ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เหลือ0ตรงนี้เป็น11นะคะ11ลบ5เหลือ6นะคะ0ลบ3ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืม ตรงนี้เหลือ4ตรงนี้เป็น10นะคะ10ลบ3เหลือ7 4ลบ3เหลือ1นะคะคำตอบ176นะคะต่อไป 1,000 นะคะลบด้วย142นะคะ0ลบ2ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเราก็ยืมตรงนี้ เหลือ0นะคะตรงนี้ก็จะเป็น10หลัก10มายืมก็จะเหลือ9ตรงนี้ก็เป็น10นะคะหลักหน่วยมายืมตรงนี้ก็จะเป็น9ตรงนี้ก็เป็น10นะคะ10ลบ2เหลือ8 9ลบ4เหลือ5 9ลบ1เหลือ8นะคะคำตอบก็จะเป็น 158 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หาผลลบ ข้อที่ 1 972ลบ694 นะคะ2ลบ4ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 6 ตรงนี้เป็น 12 12ลบ4เหลือ 8 นะคะ6ลบ9ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เป็น 8 ตรงนี้เป็น 16 นะคะ 16ลบ9เหลือ 7 นะคะ8ลบ6เหลือ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ1ลบ4นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เป็น 2 ตรงนี้เป็น 11 นะคะ 11ลบ4เหลือ 7 2ลบ3ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเราก็ยืมตรงนี้เป็น 3 ตรงนี้เป็น 12 นะคะ 12ลบ3เหลือ 9 นะคะ3ลบ1เหลือ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ3ลบ6ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมหลัก 10 ไม่ได้ก็ไปยืมหลักร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 4 ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นะคะ หลักหน่วยมายืมก็จะเหลือ 9 ตรงนี้ก็จะเป็น 13 นะคะ 13ลบ6เหลือ 7 9ลบ4เหลือ 5 4ลบ1เหลือ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ3ลบ7ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 13 13ลบ7เหลือ 6 นะคะ0ลบ5ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 7 ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10ลบ5เหลือ 5 นะคะ7ลบ3เหลือ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ7ลบ9นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 3 ตรงนี้เป็น 17 นะคะ 17ลบ9เหลือ 8 นะคะ3ลบ4ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 8 ตรงนี้เป็น 13 นะคะ 13ลบ4เหลือ 9 นะคะ8ลบ5เหลือ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ3ลบ5นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 6 ตรงนี้เป็น 13 13ลบ5เหลือ 8 6ลบ1เหลือ 5 6ลบ2เหลือ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ3ลบ7นะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 5 ตรงนี้เป็น 13 13ลบ7เหลือ 6 5ลบ5เหลือ 0 5ลบ1เหลือ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ1ลบ3ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 3 ตรงนี้เป็น 11 นะคะ 11ลบ3เหลือ 8 นะคะ3ลบ4ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ยืมตรงนี้เหลือ 7 ตรงนี้เป็น 13 นะคะ 13ลบ4เหลือ 9 7ลบ5เหลือ 2 นะคะ ต่อไปนำผลลบที่ได้มาถอดรหัสกับตัวอักษรต่อไปนี้ เราก็จะได้ 298 คือ A นะคะ ก็คือข้อ 8 นะคะ เติม A นะคะ ต่อไป 357 คือ O นะคะ ก็จะเป็นข้อ 3 นะคะ เราก็จะเติม O นะคะ ต่อไป E 458 นะคะ ก็คือข้อ 6 นะคะ ตอบ E นะคะ E นะคะ ต่อไปตัว H นะคะ 278 278 ก็คือข้อ 1 นะคะ เราก็เติม H นะคะ ต่อไป L 398 นะคะ ก็คือข้อ 5 นะคะ ตอบ L นะคะ ต่อไป M 297 นะคะ M คือข้อ 2 นะคะ M ต่อไป V 406 นะคะ ก็คือข้อ 7 นะคะ V แล้วก็สุดท้ายตัว T นะคะ 456 นะคะ ก็คือข้อ 4 นะคะ T นะคะ